ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงรู้ ผู้ทรงเห็น ผู้ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น วันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตื่นเถิด ลุกขึ้นเถิด มาทำความประเสริฐให้เกิดขึ้นแก่ตน และเกื้อกูลแก่เหล่าสัตว์ บุคคลพึงรีบขวนขวายในความดี พึงห้ามจิตเสียจากบาป เพราะว่าเมื่อบุคคลทำความดีช้าอยู่ ใจจะยินดีในบาป นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตถุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตถุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตถุสาสเน ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ปาณาติปาตาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุนาวาจาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ผรุสวาจาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สัมปัปปราปะเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มิจฉาอาชีวาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานอาชีวตมรรคศีลตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่อมรรคผลนิพพานในปัจจุบันบูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุดปาณาติปาตาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอทินนาทานาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอพรัมมจริยาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาทาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิวิกาลโภชนาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามินัจจคีตวาทิตวิสุกทัสนาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมาลาคันทวิเลปนะธารณะมันดนะวิภูสนัฏฐานาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอุจจาสยนะมหาสยนาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิชาตะรูปะรัชตะปฏิคหนาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิข้าพเจ้าขอสมาทานศีลสิบประการนี้ตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่อมรรคผลนิพพานในปัจจุบันบูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุดขอเจริญกุศลกรรมบทสิบงดเว้นจากอกุศลกรรมบทสิบเจริญบารมีสิบเจริญบุญญากิริยาวัตถุสิบเจริญโพธิปักขิยธรรมสามสิบเจ็ดประการอันประกอบด้วยสติปัฏฐานสี่สัมมัปปธานสี่อิทธิบาทสี่อินทรีย์ห้าพละห้าโพชฌงค์เจ็ด อริยมรรคมีองค์แปดเพื่อมรรคผลนิพพานในปัจจุบันบูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุดท่านผู้มีบุญมากทั้งหลายก็คงตื่นกันขึ้นมาแล้วนะคะด้วยความสุขกายสุขใจและปลอดภัยกันอยู่พร้อมที่จะเจริญโลกียมรรคเพื่อก้าวสู่โลกุตตรมรรค ตามพระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าค่ะ ขณะนี้เราร่วมกันศึกษาในสภาสวะสังวรสูตร ในอัตถกถาในหัวข้ออาสวะที่จะพึงละได้ เพราะความอดกลั้นค่ะ ซึ่งได้ศึกษามาแล้วถึงพระเถระทั้งหลายที่เห็นโทษของสังสารวัฏว่า อันมีเบื้องต้นและเบื้องปลายอันกำหนดรู้ไม่ได้ จึงไม่ละทิ้งกรรมฐาน ไม่ว่าจะหนาวร้อนเพียงไรใช่ไหมคะ ดังตัวอย่างของพระโลมัสนาคะ ที่ระลึกว่าหากร้อนก็เทียบได้กับนรกอเวจี ส่วนความหนาวนั้นท่านก็เทียบได้กับโลกันตริกะนรก เหล่านี้เป็นผู้มีสายตาแห่งปัญญา มองการไกลทั้งที่มีแล้วในอดีตและจะมีในอนาคต ท่านจึงขวนขวายประพฤติพรหมจรรย์ ไม่ว่าจะเกิดภาวะที่ต้องอดทนมากเพียงไรนะคะ จนในที่สุดท่านก็พ้นจากวัฏทุกข์กันไปแล้ว ส่วนในเรื่องของความหิวกระหายนั้น ท่านก็ระลึกถึงเปตติวิสัย อดทนต่อความหิวกระหายต่างๆได้ ด้วยความเป็นกุศลที่มีกำลังกล้า ท่านก็เจริญกรรมฐาน จนในที่สุดแทงตลอดในอริยสัจค่ะ ส่วนในตัวอย่างที่สามก็คือ ท่านพระปทานิยเถระ ที่ท่านอดทนต่อสัมผัสต่างๆ รวมทั้งสัตว์เลื้อยคลานอันงูนั้นมากัด ด้วยความเคารพเลื่อมใสในพระสัทธรรมอันประเสริฐของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านไม่ละในการฟังธรรม และแม้งูกัดอย่างไร ท่านก็ฟังและประพฤติตามพระธรรมคำสอน จนในที่สุดก็ได้แทงตลอดในอริยสัจสี่ไปบริบูรณ์แล้ว ในตัวอย่างที่สี่ก็คือ ทนต่อการได้รับคำหยาบคาย อันมีพระทีฆะภานกะ โดยเดินทางร่วมกันกับภิกษุที่ด่าท่านมาตลอดเส้นทางหนึ่งโยชน์หรือสิบหกกิโลเมตร ด้วยมหากุศลจิต ซึ่งแน่นอนว่าความอดทนอดกลั้นเหล่านี้เป็นเครื่องเผากิเลสอย่างยิ่ง และย่อมตัดมูลรากแห่งโทษทั้งหลาย คือการติเตียนและการทะเลาะวิวาท ย่อมขุดมูลรากแห่งบาปธรรมทั้งหลายได้โดยสิ้นเชิง สมดังที่ท่านได้กล่าวไว้ว่า ความไม่อดทน หาใช่หน้าที่ของผมไม่ ผมไม่เคยพลาดจากกรรมฐานแม้ย่างก้าวเดียวท่านจึงพ้นจากทุกข์ไปแล้วส่วนท่านผู้ทนทุกขเวทนาทางกายอันเกิดจากลมในท้องเกิดขึ้นจนไม่สามารถอดกลั้นได้เพื่อนพรหมจรรย์นั้นได้ตักเตือนที่สุดของการเจริญกรรมฐานนั้นท่านก็ได้ตรัสรู้เป็นพระอนาคามีไปแล้วบุคคลผู้ประเสริฐเหล่านี้มีขันติธรรมและได้ประพฤติพรหมจรรย์จนถึงที่สุดแห่งทุกข์กันไปหมดแล้ว แบบอย่างเหล่านี้เกิดจากปัญญาที่เห็นโทษภัยในสังสารวัฏนะคะ ในชีวิตของเรานั้นเราสามารถศึกษาประพฤติตามท่านเหล่านี้ได้ตามกำลังแห่งสติปัญญานะคะในช่วงนี้เราได้เห็นเรื่องของช้างน้อยตัวหนึ่งใช่ไหมคะที่มีพี่เลี้ยงให้ใส่บาตรโดยสอนให้มีความเคารพในภิกษุสงฆ์นะคะซึ่งเราจะเห็นทุกโทษของสังสารวัฏมากมายเหลือเกินเพราะการที่มันตัวโตนั้นเนี่ยมันต้องอยู่ในครรภ์ของแม่ถึงเท่าไหร่ทราบไหมคะยี่สิบสองเดือนหรือเกือบจะสองปีนั่นเองถ้าคิดเป็นนาทีก็ประมาณหนึ่งล้านนาทีและคิดดูสิคะว่าต้องทนทุกข์ทรมานอยู่ในครรภ์ของแม่ยาวนานเห็นปานนั้น และเป็นช้างด้วยจะมีกุศลจิตอะไรเกิดขึ้นได้บ้างแม้เราเป็นมนุษย์อยู่ในท้องของแม่นั้นเราก็ไม่สามารถที่จะเจริญกุศลอะไรได้ ขณะนั้นก็หมุนไปด้วยโลภะโทสะและโมหะเป็นกำลังนะคะเพราะเหตุนี้แหละเราจึงควรเห็นโทษภัยของสังสารวัฏไม่ว่าจะเกิดในที่ใดก็มีแต่ความทุกข์ความเดือดร้อน ที่ยกตัวอย่างในเรื่องช้างมากล่าวนี้นั้นจะให้เห็นว่าการที่มันตัวโตนั้นมันต้องแสวงหาอาหารมากมายเพียงไรเพื่อเลี้ยงตัวเองนะคะและอายุมันยืนยาวประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ปีหากเป็นช้างที่เอามาเลี้ยงแต่ถ้าเป็นช้างป่าซึ่งไม่ถูกใช้งานมากก็จะมีอายุประมาณร้อยปีคิดดูสิคะว่าการแสวงหาอาหารนั้นจะต้องใช้กำลังกายมากเพียงไรต้องเดินไปเพื่อหาและป้องกันตัวเองจากสัตว์อื่นที่จะกินเนื้อใช่ไหมคะจากเสือสิงห์ทั้งหลายนั่นเอง สังสารวัฏอันหาเบื้องต้นและเบื้องปลายอันกำหนดรู้ไม่ได้นี้แหละ เราจึงควรแสวงหาพระสัทธรรมอันประเสริฐโดยการศึกษาและปฏิบัติตามพระธรรมคำสอนเพื่อให้พ้นจากสังสารวัฏกันนะคะ มาศึกษาต่อนะคะ ในอาสวะที่จะพึงละได้ เพราะความอดกลั้นค่ะ คำว่ายันหิสะ ความว่าในวงเล็บ อาสวะทั้งหลายย่อมเกิด แก่ภิกษุนั้น ผู้อดกลั้นความหนาวเป็นอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้ คำว่าผู้ไม่อดกลั้นอยู่ ในวงเล็บ อนัตถิวาสยโต ความว่าผู้อดกลั้นไม่ได้ คือทนไว้ไม่ได้ คำที่เหลือมีนัยยะดังกล่าวแล้ว นั้นแล ก็ในเรื่องนี้พึงทราบการบังเกิดขึ้นแห่งอาสวะดังต่อไปนี้ กามาสวะย่อมเกิดขึ้นแก่ภิกษุ ผู้ถูกความหนาวกระทบแล้ว อยากมีความอบอุ่น ในบททั้งปวงก็ในยะนี้ ภวาสวะเกิดขึ้นแก่ภิกษุ ผู้ปรารถนาภพ ความหนาวหรือความร้อนในภพที่เราประสบ คือสุคติภพ อย่ามีแก่เรา เห็นได้ชัดนะคะในเรื่องของความติดข้องในความเป็นอยู่ในภพ ปรารถนาที่จะได้สิ่งดีงามในภพนั้นๆ เพื่อความเป็นอยู่ นี้เป็นภวาสวะค่ะ ส่วนในเรื่องของความยึดถือว่า ความหนาว ความร้อน ย่อมมีแก่เรา จัดเป็นทิฏฐาสวะ นี้ด้วยความยึดมั่นในความเป็นอัตตาตัวตนนะคะ ว่าความหนาวร้อนนั้นเป็นเรานะคะ เป็นอัตตาตัวตนของเราไปรับในสิ่งเหล่านั้น อวิชชาสวะเกิดขึ้นพร้อมกับอาสวะทั้งหมดเหล่านั้น นี่คือผู้ไม่อดทนอดกลั้นใช่ไหมคะ ก็เป็นที่ตั้งของอาสวะทั้งสี่นั่นเอง อันมีกามาสวะ ภวาสวะ ทิฏฐาสวะ และอวิชชาสวะค่ะ ส่วนในฝ่ายตรงข้ามค่ะ ข้อว่าอาสวะเหล่านี้ เรากล่าวว่าจะพึงละได้เพราะความอดกลั้น ในวงเล็บ อิเมวุจจันติ เป อธิวาสนะ ปหาตพา ความว่าอาสวะเหล่านี้มีมากมาย เพราะแยกธรรมะมีความหนาวเป็นต้น ออกเป็นอย่างละสี่ ก็คือเป็นไปในอาสวะทั้งสี่นะคะ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าพึงละได้เพราะการอดกลั้น กล่าวคือขันติสังวรนี้ ก็ในที่นี้ เพราะขันตินี้ย่อมอดกลั้นธรรม มีความหนาวเป็นต้นได้ คือยกให้อยู่เหนือตนทีเดียว ได้แก่ ไม่ใช่ว่าจะอดกลั้นไว้ไม่ได้แล้ว สลัดทิ้งเสีย ฉะนั้นขันตินี้พึงทราบว่าความอดกลั้น เราฟังแล้วก็คงจะเลือกที่จะอดทนและอดกลั้นใช่ไหมคะ แต่เมื่อเรามีปัญญา มีกุศลจิตนั้นล่ะ เราจะอดทนอดกลั้นได้ แต่เมื่อไหร่ที่เราขาดในเรื่องของปัญญาทั้งหลาย รวมทั้งศรัทธาในพระตถาคตเจ้า และในเรื่องของกรรมสกตาปัญญาแล้ว เราก็คงยาก การศึกษาพระสัทธรรมนั้นจึงต้องทั้งน้อมนำมาใส่ใจพิจารณาใคร่ครวญและต้องบ่อยๆด้วย ไม่ใช่ฟังแล้วจะนำไปประพฤติปฏิบัติได้ทันทีค่ะ เป็นเรื่องของการฝึกฝน ซึ่งต้องอาศัยปัญญาและความเพียรกล้า ที่จะออกจากอกุศลและเจริญกุศล ตามที่พระบรมศาสดาทรงตรัสเอาไว้นะคะในข้อห้า อาสวะที่จะพึงละได้ เพราะการเว้น ข้อว่าพิจารณาโดยแยบคายแล้ว หลีกหนีช้างที่ดุร้าย ในวงเล็บ ปฏิสังขาโยนิโสจันดัง หัตถิง ปริวัชเชติ ความว่าภิกษุไม่พึงยืนอยู่ในที่ใกล้ช้างดุ ด้วยคิดว่าเราเป็นสมณะ เพราะว่าความตายก็ดี ทั้งความทุกข์ปางตาย ซึ่งมีช้างนั้นเป็นเหตุก็ดี อาจมีได้ ภิกษุพิจารณาโดยอุบาย คือโดยถูกทางอย่างนี้แล้ว ย่อมเว้น คือถอยหนีช้างดุ ทุกทางกายของปุถุชนนั้น ย่อมนำมาซึ่งทุกทางใจด้วย การประพฤติพรหมจรรย์ก็ต้องอาศัยสัปปายะนะคะ ด้วยเหตุนี้ท่านก็ต้องรู้ว่าสิ่งใดควรหลีกควรเว้น ในบททั้งปวงก็โดยนัยยะนี้ คำว่าที่ดุร้าย ในวงเล็บจันดัง คือตัวที่ดุร้าย อธิบายว่าร้ายกาจ คำว่าหลักตอ ในวงเล็บขานุง ได้แก่ตอไม้ตะเคียนเป็นต้น คำว่าสถานที่มีน้ำ ในวงเล็บกันตะกัตถานัง ความว่าสถานที่มีน้ำ อธิบายว่าสถานที่ซึ่งมีน้ำอยู่จำนวนมาก คำว่าปอ ในวงเล็บโสพัง ได้แก่สถานที่ที่มีตลิ่งชันทุกด้าน คำว่าเหวะ ในวงเล็บปปาตัง ได้แก่สถานที่ที่มีตลิ่งชันเพียงข้างเดียว คำว่าที่เต็มด้วยของไม่สะอาด ในวงเล็บจันทนิกัง ได้แก่สถานที่ที่เป็นที่ทิ้งของสกปรก มีน้ำที่เป็นเดน เป็นต้น คำว่าที่โสโครก ในวงเล็บโอริคันลัง ได้แก่สถานที่อันเป็นที่รวมเปลือกตมเป็นต้นเหล่านั้น สถานที่นั้นเป็นสถานที่ที่เรียราดด้วยของไม่สะอาด สูงเพียงหัวเข่าก็มี ก็สถานที่เหล่านั้นแม้ทั้งสองแห่งเป็นสถานที่อันตรายจากพวกอมนุษย์ ฉะนั้นจึงควรเว้นเสียนะคะ ภิกษุเหล่านี้ต้องหลีกเว้นในสิ่งที่ควรเว้น โดยเฉพาะของสกปรกทั้งหลายนำมาซึ่งเชื้อโรค และท่านก็ได้กล่าวว่าเป็นที่อยู่ของอมนุษย์ทั้งหลาย เพราะมีอมนุษย์บางกลุ่มที่ต้องไปอยู่ในที่สกปรก ด้วยอำนาจแห่งอกุศลกรรมในอดีตของเขาเหล่านั้น ก็อาสนะอันไม่สมควร ชื่อว่าอนาสนะ ในคำว่าที่อันไม่ควรนั่ง ในวงเล็บ อนาสเน นี้โดยเนื้อความ คือที่ไม่ควรนั่งนั้น พึงทราบว่าได้แก่ที่อันปกปิดอยู่ในที่ลับที่ตั้งไม่แน่นอน ก็ที่ที่เที่ยวไปอันไม่สมควร ชื่ออโคจร ในคำว่าในที่ที่ไม่ควรเที่ยวไป ในวงเล็บอโคจเร นี้ พระบรมศาสดาผู้สูงสุดนั้นได้ตรัสบอกไว้อย่างละเอียดยิบนะคะ ไม่ว่าในเรื่องที่เราฟังแล้ว อาจจะคิดว่า เอ๊ะ ต้องบอกด้วยหรือ ค่ะ นี้ล่ะค่ะ คือพระบรมศาสดาผู้สูงสุด ผู้ทรงรู้รอบ และทรงอนุเคราะห์พรหมจรรย์แก่เหล่าสัตว์อย่างแท้จริง ด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรม เพื่อมรรคผลนิพพานด้วยสัจจวาจานี้ ขอหม่อมฉันทั้งหลายเป็นผู้ได้โอกาสในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบันนี้ ขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้น แด่สรรพสัตว์ทั้งสามสิบเอ็ดภพภูมิ ขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดีอนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้น เพื่อมรรคผลนิพพานโดยพลันโดยทั่วกันค่ะ กราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่าน ด้วยความเคารพอย่างสูง กราบสาธุ สาธุ สาธุเจ้าค่ะ ค่ะ